ข้อ 16 นะครับกำหนดให้ y เท่ากับ ax กำลัง4ลบ bx กำลัง2บวก x บวก7นะครับ ถ้ามี คู่อันดับ x y เท่ากับลบ14 130 เป็นคำตอบ จงหาค่า y เมื่อ x เท่ากับ 14 นะครับ กไก่ 138 ขอไข่ 148 คอควาย 158 และงองู 168 นะครับ ข้อนี้เนี่ยก็เหมือนจะเกี่ยวกับเรื่องคู่อันดับใช่ไหมครับ แต่ว่าข้อนี้เนี่ยถ้าเขียนในรูปนี้เนี่ยก็คือคำตอบของสมการนั่นเองก็คือแทนค่า x เข้าไปแทนค่า y เข้าไปจะทำให้สมการเป็นจริงนะครับ ทีนี้ก็ น้องๆก็ลองแทนค่าเลยนะครับ แทนค่า x ค่า y ลงไปนะครับ พี่ให้เวลาลองทำนะครับ ทีนี้ พี่จะเฉลยนะครับก็คือ ตอนแรกสมการตั้งต้นเขาให้มาว่า y เนี่ยเท่ากับ ax กำลัง4ลบ bx กำลัง2บวก x บวก7ใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าเราแทน x เท่ากับลบ14และแทน y เท่ากับ130เข้าไปเนี่ยก็จะได้ว่าอะไรครับก็แทนเลย y เท่ากับ130ก็เป็น130เท่ากับ a คูณอยู่กับลบ14กำลัง4ลบกับ b คูณอยู่กับลบ14กำลัง2แล้วก็มาบวกกับ x ก็คือลบ14นะครับแล้วก็บวก7ทีนี้ เราก็มา ดูซิว่าลบ14กำลัง4กับลบ14กำลัง2เนี่ยมันได้เท่าไหร่นะครับ ก็ลองยกกำลังดูเลย น้องๆก็ลองยกกำลังดูนะครับอันนี้พี่ยกกำลังมาให้แล้วจะได้ว่า ลบ14กำลัง4เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ 38,416ทีนี้ ลบ14กำลัง2ก็จะเป็น196นะครับ คูณอยู่กับ b แล้วก็ลบ14บวกกับ7ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือที่เราแทนค่าลงไป แต่โจทย์ข้อนี้เนี่ยถามว่าอะไร ถามว่า y คือเท่าไหร่ใช่ไหมครับเมื่อ x คือ 14ดังนั้นน้องก็ต้องลองแทน x เท่ากับ14ลงไปในสมการตั้งต้นอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ ก็เลยได้ว่า y เท่ากับ14ยกกำลัง4คูณอยู่กับ a บวกกับ14ยกกำลัง2คูณอยู่กับ b แล้วก็บวก14บวก7ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ต้องหาค่า y มาให้ได้ เราก็มากระจายพวกนี้ก่อนก็จะได้ว่าอะไร14กำลัง4ก็คือ 38,416 a ใช่ไหมครับ บวกกับเท่าไหร่ บวกกับ 196b บวก14แล้วก็บวก7ใช่ไหมครับ ดังนั้นน้องๆมาดูสิว่ามันแตกต่างยังไงกับบรรทัดข้างบน ดูที่สีแดงที่พี่วงนะครับอันนี้เหมือนกันไหมตัวนี้กับตัวนี้ เหมือนตัวนี้ลบ196ใช่ไหมครับอ๋ออันนี้พี่เขียนผิด ตรงนี้ต้องเป็น ลบ ตรงนี้ก็ต้องเป็นลบนะครับก็จะได้ว่า ตรงนี้ลบ 196b ใช่ไหมครับตรงนี้ก็ต้องเป็นลบ 196b มันเท่ากันพอดีทีนี้ตรงนี้บวก7ใช่ไหมครับอันนี้ก็บวก7แต่ที่แตกต่างกันมีตัวเดียวก็คือตัวนี้ลบ14แต่ตัวนี้กลับเป็นบวก14ใช่ไหมครับดังนั้นถ้าน้องๆอยากรู้ว่า y คือเท่าไหร่ มันต่างกันเท่าไหร่ครับ ต่างกันอยู่28ใช่ไหม14กับลบ14ดังนั้นน้องก็ต้องเอาคำตอบตรงนี้เนี่ยมาบวกเพิ่มอีก28เพื่อได้ค่า y มา ดังนั้น130บวก28ใช่ไหมครับก็คิดเลย130บวก28จะเท่ากับ y จะได้ว่า y คือ158นะครับ ก็ ตอบข้อ คอควายเลย นะครับ เรื่องนี้ก็เป็นโจทย์เกี่ยวกับ ใช้ความรู้เรื่อง การแก้สมการนะครับว่าคำตอบถ้าโจทย์บอกว่ามี ตัวคู่อันดับไหนเป็นคำตอบก็เป็นการที่ วิธีง่ายๆคือต้องแทน x กับแทน y เข้าไปเลยแล้วเราสมการนั้นต้องเป็นจริงเสมอนะครับเพราะว่ามันเป็นคำตอบแล้ว แล้วก็หัดพลิกแพลงเองนะครับเหมือนข้อนี้เนี่ย น้องๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง กระจายแล้วก็คูณเอาย้ายเลขบวกลบไปหาหมดเลยนะครับเพราะว่ามันจะเสียเวลาแต่ถ้าน้องเนี่ยคารูปเอาไว้แล้วน้องสังเกตดูนะครับว่ามันแตกต่างกันเพียง14กับลบ14ใช่ไหมน้องๆก็แค่ดูว่าผลต่างคือเท่าไหร่แล้วก็เอาฝั่งซ้ายเนี่ยมาบวกด้วยผลต่างนั้นก็จะเป็นคำตอบมาอย่างรวดเร็วนะครับ ข้อนี้ก็จบนะครับตอบข้อคอควาย